น้องโฟกอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบปีครับ
สิบปีแล้วไม่เคยเห็นนี้เหรอ
ไม่เคยครับปีครั้งแรกครับผม
ไม่เคยเห็นน้ำวน
ใช่ครั้งแรกเลยครับ
อ่ะ อยู่ไงไม่เคยเห็นน้ำวน
ไม่รู้ครับตอนนี้ผมกลายเป็นคนบ้าไปแล้วครับ
เอาเอา ไหนลองทดสอบดูไหมลองโยนอะไรไปดู
ลองใบไม้ที่มันว่าเบาๆไปกิ่งไม้ก่อนที่ว่ามันเบาๆ
ดู เออลองโยนไปดู
Oh my god Oh my god
โอ้ย โอ้ นักแสดงนักแสดงเกินร้อยครับเบอร์นี้ เอ้ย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 
ทุกคนมัน
โอ้
มัน
โอ้
มันมัน Amazing มากทุกคน
ครับผม นี่ก็เวอร์เลยครับอันนี้ก็เวอร์ เอาลูกเราเราใบไม้ด้วยไหมดูใบไม้ตรงนั้น
นี่คือใบไม้ที่ลอยได้ครับทุกคน
ครับใบไม้ไปได้ครับลองดูครับ มาครับมาครับ เฮ้ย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 ติด
ติดครับผม ติดไม้ครับผม
ติดไม้อะไรครับเนี่ย ไม่ลงแน่นอนเนี่ย ผมเชื่อไม่ลงแน่นอนครับ
น้ำวนหายแล้วครับผมโอเค เอา
ว้าว